ปลูก
Every time I train myself because of you.
คฑาเพชร
แตกต่าง
ครับคฑาเพชรพาลุยสวนวันนี้มาที่อำเภอคอนบุรี เป็นแปลงที่ปลูกมันสำปะหลังร่วมกับทางต้นปาล์มนะครับวันนี้อยู่กับทางด้านของดรครับในส่วนสิ่งที่เรามาเนี่ยเจออะไรบ้างครับในส่วนของตัวมันสำปะหลัง
ผมจะเห็นความแตกต่างนะครับ
ครับผม
แปลงเดียวกัน
ครับแปลงเดียวกันนะฮะ
ครับพื้นที่เดียวกัน
ครับ
อันนี้คือเดิมๆนะครับ
ครับผม
คือเดิมๆเขาจะปลูกปาล์มน้ำมัน และปลูกมันสำปะหลัง
ครับ ครับ
ในตัวเดียวกันในพื้นที่เดียวกัน
ครับ
ปาล์มปลูกก่อนนะครับ
อ๋อปาล์มปลูกก่อน
มันก็ปลูกก่อน
ครับผม
ครับฝั่งนี้ปลูกทีหลัง
ครับนี่ปลูกทีหลังนะครับ
แล้วก็มันสำปะหลังก็ปลูกทีหลัง
อืม
ดูความแตกต่างครับ
ครับผม ครับผมโอ้ใช่ครับ
ม
ดู
าดูมันสำปะหลังก่อนครับ
ครับ
นี่แค่ใช้ย่อยสลายครั้งเดียวนะครับ
ครับผม
ยังไม่ได้มาส่งเสริมเต็มร้อย
ตอนนั้นเป็นรู้สึกจะมีเป็นไร่ข้าวโพดใช่ไหมครับดร.
ใช่ครับเราย่อยเลยตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีมันสำปะหลัง
ย่อยสลายข้าวโพดก่อน อ๋อครับผม
ครับแล้วทีนี้คือไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อโอเคมองเห็นภาพความแตกต่างนะครับดร.
ดูความแตกต่างครับ
ครับ ครับผม
ใบเริ่ม เชื้อลงแล้วครับเชื้อโรคลงแล้ว
ครับ ครับผม
ดูภาพรวมครับ พื้นที่เดียวกันแปลงเดียวกัน
ครับ อุ้ยฟังซึ่ง ถือว่ามีความสมบูรณ์จะแบ่งเป็น2ซีกซีกหนึ่ง ใช้ในส่วนของจุลินทรีย์ ย่อยสลายไปแล้วนะครับ คือฝั่งด้านซ้ายมือไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับ ดูขนาดต้นปาล์มนะครับ และส่วนนี้คือส่วนที่ใช้ ตัวย่อยสลายก่อน โอ้แตกต่างกันนะครับ ดูสภาพของต้นปาล์ม อันนี้ลุงชื่ออะไรนะครับ
ดำรงยอดบำรุง
ครับผมต้นมันสำปะหลังกับตัว ต้นปาล์มเนี่ยปลูกนานแค่ไหนครับลุง
ตามปลูกต้นสิงหา แล้วมันนี่ปลูกเดือนไหนบ้างโอ้
อ๋อธันวา
ย่อยสลาย ก่อนสิบต้นไปเลย
อ๋อตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมครับ
ย่อยสลาย ข้าวโพดอ๋อย่อยสลายเดิมลุงใช้ตัวย่อยสลายข้าวโพดที่เป็นพืชเดิมที่ปลูกไปก่อนแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคย่อยดินไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็มาปลูกตัวมันสำปะหลังต่อเลย
ตรงนี้โรยผงครับ
ครับ
ผงคาถาเพชร
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องดินใช่ไหมครับดร.
มีปัญหาเรื่องดินเขตนี้เป็นเขตแห้งแล้ง
อ๋อ
ไม่มีน้ำครับ
ครับ ทีนี้
ที่ปกติแล้วดินแบบนี้นี่สภาพแบบนี้เขาไม่ปลูกปาล์มกันหรอกเพราะมันแห้งแล้ง
อ๋อครับ
ครับนี่ปลูกปาล์มได้ก็ถือว่าโอเคละ
อืม
กันเดียวกันน่ะ ผมดีมันปาล์ม เพราะปาล์มมันชอบน้ำ
ครับ แต่ถือว่าสมบูรณ์เนาะ ปกติปาล์มจะต้องกินน้ำ200 ลิตร ต่อต้น
กว่า
ดูผิดกันใช่ครับ
แล้วนี่ได้แดงแดงกว่าเนาะ
ฝั่งนู้นจะสีแดง รวมทั้งต้นปาล์มด้วยใช่ไหมครับลุง
ดูปาล์ม
หรือว่า ดูปาล์มดูปาล์ม
ดูต้นปาล์มนั่นแหละดูปาล์ม
ดูปาล์ม
อ๋อไอ้แก้วแบบผงนะครับ
ครับ
มาโรยรอบต้น
อ
แกก็โรยืได้ส่วนจ
ม
ตั้งแต่ผมเข้ามาในบ้านไผ่เนี่ยผมก็เห็นมันของลุงเนี่ยที่สมบูรณ์
ากนี่มาตัวนี้
อืม
นอกนั้นโรคกินหมดแล้ว
ครับ ถือว่าใบสมบูรณ์มากเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการที่ย่อยสลายตอนนั้นเป็นไร่ข้าวโพดก่อนก็ไถ แล้วก็ปลูกตัว
ย่อยสลาย
มันสำปะหลัง
เอามาฉีดนั่นเลยครับเอา
แต่ว่าเป็นตัวสูตรพิเศษดีกว่านี้เลยใช่ไหมครับจะเห็นภาพชัดเลย
3 เท่าตัว
3 เท่าตัวโอเค
เพราะว่าสูตรพิเศษมันครบทุกอย่าง
ครับผม
คือเราย่อยสลายนี่ก็คือย่อยไม่ให้มีพวกเชื้อโรค
อ๋อครับผม
ย่อยดินให้อ่อนนุ่มย่อยดินให้มี จุลินทรีย์
ครับ แล้วส่วนต้นปาล์มนี่ก็คือฉีดด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
ไม่เกิน1 อาทิตย์มาดูได้เลย
อ๋อครับ
Oh baby, I'm so addicted to you.